เพื่อน
ทำท่าอยู่ตรงนี้ไว้
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปั่นจักรยานกันนะคะใช่ค่ะเราจะมาแล้วดีค่ะดีค่ะ
ที่รอบตึกของเรา รอบตึก
ที่ลานจอดรถค่ะ
แล้วเราจะมาเล่นไปหาให้ปั่นนะคะ
ไปจอดรถในแฟลตตำรวจ
ปั่นจักรยานก่อนค่ะ เอาเร็ว เริ่มยังพร้อมยังคะ ไปเร็ว น้องไม้ น้องไม้ มาเร็ว กลับมาเร็ว กลับมา เร็วกลับมาค่ะ
คือคือคืออะไรนะคะ
เล็บอยู่ค่ะ รอน้องด้วยลูก อ่า ไป ปั่น ไปอีกรอบนึงเลยค่ะ
ไอ้โมน่ารักไหมคะแต่งตัวน่ารักกันมากเลย
จ้า
วันนี้ เราจะไป นั่งวิหารกันเลยค่ะไปหนึ่ง
ไปไหนล่ะคะ ปั่นจักรยานก่อนสิคะ
ปั่นจักรยานไปด้วยนะคะ
สวัสดีเธอ เธอรักเริ่มเริ่มมีทางนี้ค่ะการข้างไปแล้วมีรถสองคันนี้เป็นเพื่อนกันนะคะทำไมเราเองเลย มี รถสองคันเป็นเพื่อนของค่ะนั่นก็คือรถเป็นคนรถไปกันเลยค่ะ ไป นามีรถหนึ่งด้วยกันกลับบ้าน แล้วก็คือ
หยุดหยุด
อ่ะมาเลี้ยวทางนี้เลี้ยวกลับมาเร็ว
ให้ถึงนี่พอ
อ่ะมาเร็ว มาเร็ว
แล้วยังไงต่อนะคะเพื่อนสองคนนี้นะคะเขาก็ได้ไปเจอกับหลุมหลุมหนึ่ง นั้นนะคะเสียงดังไปกันเลยค่ะ เขานะคะก็สงสัยมากเลยค่ะว่าหลุมนี้คืออะไร เขานะคะก็ลงไปในหลุม แล้วเขานะคะก็ตกมาตรงที่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ เดี๋ยว
แล้วเขานะคะ ก็จะ
แล้วเขาก็ทำมา
ไปซื้ออาหารนะคะแต่ว่าเขาตกอยู่ในถ้ำกระต่ายน้อย เขาก็เลยออกไปไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขานะคะ ก็จะออกไปได้เพราะเขาไม่นะคะมีความรู้
พ่อรถแบ็คคอมีความรู้ที่สุดในโลกนะคะ
แล้วเขานะคะก็ออกไปได้โยโยโย่
ใช่ โอ้ยเยอะเยอะ
นะคะก็วิ่งเล่นแล้วเขานะคะก็วิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข เขานะคะก็ กลับบ้านไปจบบริบูรณ์ค่ะ เป็นไงคะสนุกไหมคะ
แล้วก็
เป็นปีฉัน ฉันจะบอกว่านิทานเรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้างคะ นั่นคือ รถจักรยานกับ กับ
อ่า
กับรถแมคโครไงคะ
<laughs> <laughs> ยางแบนแล้วอ่ะ ยังไม่ได้เติมลมเลย
แบนตลอดบ้านนี้
<laughs> ไม่ได้ปั่นนานสวัสดีค่ะ ไม่ได้ปั่นนาน
ให้เอามาขอนั่งหน่อยมาขอนั่งด้วย ขาหลังเหรอ ฮัลโหลนั่งนี้เหรอพี่มานั่งนี้ใช่ไหม
เอาพี่น้องมาลองลองไถเองดูสิ
เจ็บตูดเจ็บตูดเราถ่ายไม่ไปมันหนักเกิน
ลองไถเอง ลองไถเองดูสิ
มันก็ถ่ายถ่ายไงเหมือนเมื่อกี้อะ
ขาไถเฉยๆลูก ขาไถเฉย
นั่งรอดีกว่า
ๆอ่าไถอย่างนั้นแหละ ไถไปเรื่อยๆ ไถไปเรื่อยๆ หัดไถไปไม่ไม่รีบลูก
ไม่ได้ทำไมจะเลี้ยวทำไมก็จับนี้ไปทางซ้าย
มาก็นั่งให้เต็มก้นเลยลูก นั่งให้เต็มก้นเลย แล้วก็ไถไปเรื่อยๆ อ่า อย่างนั้นแหละ ไถไถไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ทำไมสู้สู้
อ่า อย่างนั้นแหละ ไปเรื่อยๆเลย
เก่งมาก
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ กี่ขวบแล้วคะไมค์อ่ะ ห้าขวบแล้ว
น้องเจ็บ
เจ็ดขวบพี่น้องพี่รู้ว่าปั่นได้ตั้งแต่ตอนอนุบาลสามแล้วไง
เขาปัดที่หนึ่งไม่ได้นะคะ
ปั่นได้ปีหนึ่งแล้วเออ ตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ หกขวบ
ว่าทำไมหนูได้โอ๊ยเก่งมาก
ไม่ต้องรีบ พี่รู้ไม่ต้อง ไม่ต้องใกล้น้องมากเดี๋ยวน้องกลัว อ่ะ น้องไมค์ก็ไถไปอย่างนั้นแหละลูกไปเรื่อยๆ หัดไป นั่งให้เต็มก้น นั่งให้เต็มก้น เนี่ยอย่างนี้จะกลัวไปไหนเนี่ยคนเนี้ย
เก่งมากเลยค่ะเนี่ย
ดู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  เออ
ดูสิมาจะปั่นที่ถูกหักได้หรือเปล่า
ปึ้ง เออ
ปั่นได้ปั่นได้
ปั่นได้เลยล่ะไถอยู่เฉยๆ
ในทางหนึ่งมีรถแมคโครกับจักรยานน้อย
เพิ่งเพิ่งหัด หัดไถครั้งแรกนะพี่ไม้อ่ะ
แต่เด็ก แต่จักรยานตัวนี้มันเปลี่ยนไปมันเดินช้าขึ้น เพราะว่าคนบังคับมันเปลี่ยนไป
เออ
แล้วนี่ก็เปลี่ยนไปด้วย
อืม
เพราะว่าคนบังคับของเขามันหายไปคนนี้ก็เลยวิ่งช้าคนนี้ก็เลยวิ่งเร็ว หรือว่าช้าก็ไม่รู้
เอาไม้ไถไปลูกหัดไถไป
สวัสดีค่ะรถแมคโครเร็วกว่าจักรยานน้อยแล้วรถจักรยานน้อยครับไม่เคยปั่นจักรยานนี้มาก่อนเลยนะครับเพราะว่าเขายังเด็กอยู่
คุณครับอย่าไปเลยค่ะ แล้วก่อน
อ่ะไถลูกไถไถไถมาไถมา
ถ้าไม่ใช่ดูหลานมันก็ลองนี่
เออไม่ล้มหรอก ไม้แค่ไถมาไม่ต้องยกขานี่
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะหนึ่งแต้ม
ให้เป็นกำลังใจให้น้องสมายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเราทำไมปั่นจักรยานสองล้อไปเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกเราจะมาอัดคลิปให้ดูกันใหม่นะคะ
อ่าตอนนี้ให้น้องฝึกไปก่อนค่ะ
อะไรกันลูก
อ่าเริ่มไวขึ้นแล้วนิดนึง
ตอนนี้ทำไมนะคะเริ่มคล่องแคล่วแล้วนะคะเริ่มเร็วขึ้นเริ่มเร็วขึ้นนิดนึง
เริ่มไว อ่าเริ่ม อ่าแล้ว รอบที่สองเริ่มไวขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ
ป้า
อ่าเดี๋ยวให้น้องน้องพยายามฝึก
ตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าน้องไม้นะคะเริ่มเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ถ้าปั่นนานแล้วมันนะคะ
เรื่อยๆนะคะ
เออเออ เออ ช่วยด้วย
น้องไม้ รถอยู่ตั้งไกลลูก <laughs> รถเลี้ยวแล้วรถหาที่จอดแล้ว
อ้าวหนูจะจอดตรงนั้นทำไมแล้วใครหนีทำไม
รถก็ไปจอดตรงนู้นแล้ววันนี้ทำไมอ่ะ
จะไปอยู่นะทำไมหนีทำไม
เร็วๆไป เอาไปปั่นใหม่ไปปั่นใหม่เร็ว
ปั่นไหนคะปั่นไหนปั่นไหนเมื่อกี้กดริวแล้ว
ไปเลยให้มา ปั่นลูกไปวิ่งสามรอบไปลูกไป
รอบไหนอะ
รอบตรงเนี้ยวิ่งไม่ต้องไกลแม่วิ่งแค่นี้น้องไม้ไถมาทางนี้ลูกมา
คุยเละคุยคุยเละคุยคุยจักรยานเร็ว
ท่องสุดคูณไปด้วยเลยค่ะ
สามหนึ่งสองสามสามสี่สามสองสองสองสี่สี่สี่ห้าหกห้าสิบแปดสามสิบสี่สิบสามสี่สองสองไม่กี่สี่ สามรอบแล้วค่ะ
เอาให้จบแม่สิบสองอะลูก
เริ่มเริ่มเร็วขึ้นนะ
เร็วขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นเร็วขึ้น ขึ้นมากเลย โอ้ ไป ไปกัน สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้า
พี่รู้อย่าใกล้น้องมากลูก
ผมก็มา แม่ครับผมกลัวจังเลยแม่จ้ะแต่แม่มาแม่ผมด้วย สี่หนึ่งสี่สี่สองสี่สอง
ปั่นเร็วขึ้นไหมคะ
สี่หนึ่งสี่ห้า
เร็วขึ้นแล้วเป็นกำลังใจให้น้องไม้
แต่ถ้าน้องไม้นะคะปั่นเป็นเมื่อไหร่พวกเราจะให้ดูนะคะเป็นกำลังใจให้น้องสมายและพี่ลูกด้วยนะคะที่ปั่นอันนี้นะคะยังไม่เป็นนะคะแต่ตอนมาสนามนี้คะปั่นเป็นปุ๊บนะคะเพราะว่ามันนะคะมันแคบ
แย่
ก็มาปั่นที่ลานจอดรถสุดกว้างขวาง คุณแม่คะก็ผมดีกว่าคุณแม่นิดนึงนะคะ แต่คุณแม่ก็เร็วอยู่นิดนึงเพราะว่าผมมัวแต่เล่นก็เลย คุณแม่
โอเค ตอนนี้ bye bye ก่อนนะคะ ไปดูน้องสมายกับ พี่ฮารุปั่นจักรยานเล่นกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ
ถ้าคุณกด
สวัสดีค่ะ
ไลค์กดไลค์กดแชร์เมื่อไหร่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
คลิปใหม่ๆให้พวกคุณดูตลอดเวลาเล
ค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามชมนะคะ บาย